ยุคสมัยนั้นก็ทำงานร่วมกันนะครับ มีอยู่หลายๆครั้งที่ถูกตาม ไม่รู้ใครตามตามพร้อมกันทั้งสามหมอ เราก็มาช่วยกันดูแลคนไข้คนเดียว จนคนไข้ดีขึ้นก็แยกย้ายกัน
ไออุ่น ทุกที่ที่เราเคยไป ยังชัดยังคุ้น ไม่เคยจางแม้อยู่ห่างไกลคนละฟากฟ้า แม้ค่ำคืนนี้ จะเหน็บหนาว ถูกลมความเหงาพัดพา อาจมีเมฆบัง ไม่เห็นจันทร์ลอยคู่ฟ้า
การดูแลคนไข้เนี่ยในภาพรวมๆหลายๆอย่างเนี่ยให้มันดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะเบาหวาน
แต่ดวงจันทร์ไม่เคยลับลาจากฟ้าสักครั้ง
เพราะฉะนั้นจะต้องมีวิธีการคิดที่จะต้อง
ดวงจันทร์ไม่เคยหายไป
สามารถที่ทำให้การเข้าถึง ของคนไข้เนี่ย
เหมือนกันกับหัวใจ
สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องใช้เวลานานมาก เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้
ของเรา ที่ไม่เคยห่าง
ทุกๆฝ่ายนั้น win win win
ยังรักหมดใจเหมือนเดิม ยังรักเธอเหมือนเดิม ไม่ว่าเราต้องไกลห่างระยะทาง ทุกภาพความทรงจำ ยังชัดเจนทุกอย่าง ไม่ว่านาฬิกาหมุนวนไปอีกกี่ครั้ง ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม เปิดดูตลอดนะรูปคู่เรา รออ่านเหมือนเก่า ข้อความฝัน
ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเรื่องของบุคลากรที่นี่
ดี พร้อม
มีความรู้สึกประทับใจมากในการที่เขาทำงาน
และส่งให้ทันที
ความเป็นทีม ความเอาใจใส่
ในวันที่สองเราอยู่ไกลเกิน
เขาเรียกว่าความเอื้ออาทรมันเป็นเหมือนลักษณะของความเป็นครอบครัว
สบตา
อันนี้เราสัมผัสได้
แม้ค่ำคืน
อันนี้คือประทับใจมาก แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยทำงานอย่างมีความสุข
จะเหน็บ หนา ว ถูกลมความเหงาพัดพา อาจมีเมฆบัง ไม่เห็นจันทร์ลอยคู่ฟ้า แต่ดวงจันทร์ไม่เคยลับลาจากฟ้าสักครั้ง ดวงจันทร์ไม่เคยหายไป เหมือนกันกับหัวใจ
เป็นห่วงอยู่นิดเดียวก็คือเราให้บริการด้านสุขภาพเนี่ย
ของเรา ที่ไม่เคย
อยากจะให้น้องเนี่ยสนใจดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย
ยังรักหมดใจเหมือน
ไม่ใช่สนใจแต่ดูแลแต่สุขภาพของคนไข้ทั้งสุขภาพทางด้านจิตใจ
ยังรักเธอเหมือนเดิม
ทำงานทำอย่างไรให้มีความสุข
ไม่ว่าเราต้องไกลกี่ระยะทาง ทุกภาพความทรงจำ ยังชัดเจนทุกอย่างไม่ว่านาฬิกาหมุนวนไป
ในเรื่องการพัฒนา โรงพยาบาลของเรา อยากจะให้พวกเรา
คิดถึง
ช่วยกันดูแล และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุด
หวั่นใจคนทาง
ทำดีแล้วให้ทำดีต่อแล้วก็ทำดีต่อไปเรื่อยๆค่ะ
กลัวไม่คิดถึงกัน ถ้ายังรู้สึกเหมือนกัน ก็เก็บใจรอเพื่อพบดวงจันทร์อย่าเพิ่งลืมกันนะเธอ
ทำงานครั้งแรกนะคะ
ดวงจันทร์ไม่เคยหาย
บรรจุที่โรงพยาบาลบึงกาฬค่ะที่ท่าบ่อก็รู้สึกประทับใจค่ะ เข้าเหมือนกับว่ากลับมาที่บ้านเกิด ก็มันยังเป็นโรงพยาบาลแบบชุมชนขนาดเล็กอยู่
ที่ไม่
ทุกแผนกรู้จักกันหมด ไม่ว่าจะมีงาน
ยังรักหมดใจ
อะไรก็จะเจอหน้ากัน
เหมือนเดิ มยังรักเธอเหมือนเดิมไม่ว่าเราต้องไกลกี่ระยะทางทุกภาพความทรงจำยังชัดเจนทุกอย่างไม่ว่านาฬิกา
หลังเกษียณอายุราชการ คืออยากใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ สร้างสมดุลให้กับชีวิต
ทุกภาพความทรงจำ
ที่เรียบง่าย
ยังชัดเจนทุกอย่าง ไม่ว่านาฬิกาหมุนวนไป
ก็อยากจะฝาก ทุกๆท่านที่อยู่ใน องค์กรแห่งนี้ ได้ช่วยกันพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นโรงพยาบาลในดวงใจของชาวท่าบ่อตลอดไปค่ะ
กาแฟแก้วนั้นยังหอมละมุน เสื้อหนาวตัวนั้นยัง มีไออุ่น ทุกที่ที่เราเคยไป ยังชัดยังคุ้น ไม่เคยจางแม้อยู่ห่างไกลคนละฟากฟ้า แม้ค่ำคืน
ความประทับใจนี่ประทับใจทุกครั้งนะ
จะเหน็บ
ที่เห็นรอยยิ้มของคนไข้และญาติที่เราได้ช่วยเหลือ
หนา ว ถูกลม
มันมีความรู้สึกภาคภูมิใจ
ความเหงา พัด
จิตใจพองโตอ่ะเหมือนกับได้ช่วยเหลือเขาแล้วก็
พา มีเมฆบัง
มันเป็นอะไรที่เราความมีศักดิ์ศรีของวิชาชีพเราอ่ะที่เราช่วยเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นจันทร์ลอยคู่ฟ้า แต่ดวงจันทร์ไม่เคยลับลาจากฟ้าสักครั้ง ดวงจันทร์ไม่เคย
เกษียณอายุแล้วก็ต้องทำตัวเป็นอิสระนะคิดว่าตัวเองเป็นอิสระไม่ยึดติดกับอะไรมากก็เหนื่อยก็พัก
กันกับ ใจ ของเรา ที่ไม่เคยห่าง ยังรักหมดใจเหมือนเดิมยังรักเธอเหมือนเดิม
อยากฝากให้น้องๆ
ไม่ว่าเราต้องไกลห่างระยะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะให้มีความอดทนขอให้เราทำในสิ่งที่เรารัก
ทา ง ทุกภาพความทรงจำยังชัดเจ
แล้วก็ให้เรารักในสิ่งที่เราทำ จะทำให้เราทำงานได้
นทุกอย่าง
ประสบผลสำเร็จจนถึงวันที่เราเกษียณซึ่งเป็นการเกษียณอย่าง
ไม่ว่านาฬิกาหมุนวนไปอีกกี่ครั้ง
ภาคภูมิ
ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม เปิดดูตลอดนะรูปคู่เรา รออ่านเหมือนเก่าข้อความฝันดีพร้อมปัดฝุ่นกำลังใจ
ความทรงจำที่มาทำงานวันแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าได้นำเอาความรู้เนี่ย
ส่งให้ทันที ในวันที่สองเราอยู่ไกลกัน
ในการเขียนภาพเขียนตัวหนังสือนะครับมาใช้ในหน่วยงานนะครับก็รู้สึกว่า
แม้ค่ำคืน
ตื่นเต้นมากครับ
จะเหน็บหนาว ถูกลมความเหงาพัดพา อาจมีเมฆบัง ไม่เห็นจันทร์ลอยคู่ฟ้า แต่ดวงจันทร์ไม่เคยลับลาจากฟ้าสักครั้ง ดวงจันทร์ไม่เคยหายไป เหมือนกันกับหัวใจ ของเรา ที่ไม่เคยห่าง ยังรักหมดใจเหมือนเดิมยังรักเธอเหมือนเดิมไม่ว่าเราต้องไกลกี่ระยะทาง
ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือการ
ทุกภาพความทรงจำยังชัดเจ
ได้ เป็นตัวแทนนะครับได้ไป
นทุกอย่าง
ถ่ายภาพรับเสด็จนะครับหลายพระองค์ครับ
ไม่ว่านาฬิกาหมุนวนไปอีกกี่ครั้งก็ยังคิดถึงเหมือนเดิ หวั่นใจคนทางนั้น
สิ่งที่จะฝาก ในหน่วยงานหรือองค์กรนะครับก็จะมีผู้บริหารนะครับมีคณะกรรมการที่ตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้ แล้วก็ในองค์กร ในหน่วยงานนั้นนะครับก็จะมีฝ่ายต่างๆซึ่งก็มีบุคลากรอยู่ในฝ่ายนั้นที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนั้นๆนะครับให้ได้ทำงานให้ดีมีคุณภาพเพื่อจะไปเชื่อมโยงกับฝ่ายต่างๆให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ผู้บริหารและคณะกรรมการได้ตั้ง วัตถุประสงค์เอาไว้ครับ
ดวงจันทร์ไม่เคยหายไป เหมือนกันกับหัวใจ ของเรา ที่ไม่เคยห่างยังรักหมดใจเหมือนเดิมยังรักเธอเหมือนเดิมไม่ว่าเราต้อง
ความประทับใจก็คือได้ทำงานในโรงพยาบาลและช่วยเหลือทำได้หลายอย่างทำทั้งซ่อมทั้งถูพื้นส่งผู้ป่วยปั๊มคนไข้ตัดหญ้าขับรถไปพาออกหน่วยหมู่บ้าน
หมุนวนไปกี่ครั้งก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม ทุกภาพความทรงจำ ยังชัดเจนทุกอย่าง ไม่ว่านา
ครับฝากน้องๆก็คืออยากให้ทำงาน ที่ได้รับมอบหมายให้มีความสุขอย่าประมาทในการใช้ชีวิต
ไม่ว่านาฬิกาหมุนวนไปอีกกี่ครั้งก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม เปิดดูตลอด นะรูปคู่เรา รออ่านเหมือนเก่าข้อความฝันดีพร้อมปัดฝุ่นกำลังใจ และส่งให้ทัน
โอ้ประทับใจเยอะแยะ
ในวันที่
<laughs> ถ้าจะให้พูดเยอะมากเลย <laughs> ประทับใจมากๆคือ ทำงานหลายหน้าที่มีหลายอย่างที่ว่าเรามีความสุขแล้วได้ส่งขั้น3 ปีซ้อนอย่างนี้แหละตรงนี้แหละที่ประทับใจมากค่ะ
ลม ความเหงาพัดพา อาจมีเมฆบัง ไม่เห็นจันทร์ลอยคู่ฟ้า
ขอให้ทุกๆคนมีความตั้งใจทำงานก็พอแล้ว มีความซื่อสัตย์ตั้งใจทำงานเนี่ยดีมากเลยค่ะ
ดวงจันทร์ไม่เคยหายไป เหมือนกันกับหัวใจ ของเรา ที่ไม่เคยห่าง ยังรักหมดใจเหมือนเดิ ยังรักเธอเหมือนเดิมไม่ว่าเราต้องไกลกี่ระยะ
ความทรงจำตอนมาใหม่ๆเลยคือ กลัวไปหมดกลัวเลือดกลัวคนไข้เห็นคนไข้เดทอย่างนี้ก็กลัวผมเริ่มจาก ตัดหญ้าเก็บขยะได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาก็พัฒนามาเป็นเวรเปรย์ซึ่งมีรายได้เพิ่มได้ขึ้น OT ได้ขึ้นเวรเพิ่มก็รู้สึกขอบคุณผู้บังคับบัญชาครับ
หวั่นใจคนทางนั้น
ความอดทนนะครับ อดทนเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็เหมือนเราเดินทางไกลอะครับเดี๋ยวก็ถึงหลักกิโลเดี๋ยวเราก็ได้พัก อดทนไว้ครับ
ก็เก็บใจรอเพื่อพบดวงจันทร์อย่าเพิ่งลืมกันนะเธอ
เขามารายงานตัววันแรกมีถ้ามีรปภทั้งหมด7 นายเข้ามาที่แรกๆนะ
ดวงจันทร์ไม่
ก็ถือว่าท่านให้ความต้อนรับดีๆ เห็นความสำคัญเราดีมากเลยใจว่า ได้ รักษาองคมนตรี แต่ละคนที่เข้ามาก็ได้ทุกคน ก็ฝากถึงน้องๆก็เคยบอกอยู่ทำให้เหมือนพ่อทำนั่นแหละคือบริการ ไล่แต่ท่านผอ.ลงมาถึงคนยากคนป่วยก็เหมือนเขาไปญาติเราคนหนึ่งเราแหละ
ประทับใจตอนที่ว่าท่านหัวหน้าโนเพชรเพิ่นพาเดินตรวจตามจุดต่างๆและแนะนำจุดนั้นจุดนี้จุดนี้รอบโรงพยาบาล รู้สึกภูมิใจครับแต่แค่นี้นะครับ <laughs> บุคลากรโรงพยาบาลเท่านี้นะ ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ฮักกันคือแต่ญาติกันทั้งที่นะนี่แหละประทับใจอยู่นี่เฮ็ดงานนี่เขามีความซื่อสัตย์ จริงใจ เขาจะมีความมั่นใจในการเฮ็ดงาน อุปสรรคต่างๆเนี่ยเขาก็นี่ ผ่านไปได้ครับ แค่นี้แหละครับ
ก็ยังคิดถึง เหมือนเดิม